สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน พบกันเช่นเคยกับ McToonny Channel เจ้าเก่าคนเดิมนานๆจะมารีวิวสักทีนะครับ ก่อนอื่นเลยผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของแก๊ง call center นะครับ ซึ่งช่วงนี้ระบาดมากนะครับ แล้วก็ตัวผมเองเนี่ยโดนโทรมาหาแทบทุกวันเลยนะครับ ก็จะมีในรูปแบบของพัสดุตกค้างบ้าง บัตรเครดิตจะถูกระงับบ้างนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็ควรใช้สติในการ รับสายหรือว่าถ้าเป็นไปได้นะครับเห็นเบอร์แปลกๆนะครับ ก็ตัดสายทิ้งไปเลยครับ เป็นการดีนะครับอ่ะมาเข้าเรื่องกันสำหรับวันนี้นะครับก็จะมารีวิวหูฟังเกมมิ่งรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับเป็นรุ่นประหยัดนะครับ ในส่วนของรายละเอียดที่มีในนั้น มาติดตามรับชมครับกับ หูฟังยี่ห้อ Signo Pro Series รุ่น bazzle หรือรหัส HP833 7.1 Surround Sound Gaming Headphone และนี่ก็คือตัวหน้าตากล่องครับ ก็จะมีรูปตัวหูฟังนะครับ ส่วนด้านขวาด้านล่างตรงนี้ครับ ก็จะเป็นระบุครับว่า LED Color Backlight ครับ ก็จะเป็นตามรูปนี้เลยนะครับผมประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างตรงนี้นะครับ ของรายละเอียดต่างๆเนี่ย หูฟังตัวนี้เนี่ยจะเป็นในรูปแบบของระบบ 7.1 Surround นะครับ เป็นแบบจำลองหรือว่า Virtual นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นการวิเคราะห์นะครับ ให้มันมีเสียงแบบว่าที่มีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ ประมาณนี้ ตัวหูฟังนะครับมีน้ำหนักเบา แล้วก็มีตัว Volume Controller นะครับ รวมถึงการเชื่อมต่อครับที่เป็นรูปแบบของ Port USB นั่นเองนะครับผม ส่วนด้านข้างกล่องตรงนี้ครับก็ไม่มีอะไรมากครับ ตัวหูฟังสามารถปิดงอได้นะครับ แล้วก็พอร์ตในการเชื่อมต่อเนี่ยก็จะเป็นพอร์ต USB นะครับผม สายก็จะเป็นแบบสายไนลอน แล้วก็ตัว ear cup เนี่ยค่อนข้างหนาและนุ่มครับ แล้วก็จะมีไมโครโฟน แล้วก็ built-in LED นะครับ ประมาณนี้เลย ในส่วนของด้านหลังกล่องนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของสเปคนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นศัพท์ทางเทคนิคครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ตัวขนาด driver ของหูฟังเนี่ยก็จะอยู่ที่ 50มิลลิเมตรนะครับผม แล้วก็ รูปแบบของไมค์เนี่ยก็จะเป็นในรูปแบบของ Omnidirectional ครับ รับเสียงได้รอบทิศทางเลย พอร์ตในการเชื่อมต่อก็จะเป็นพอร์ต USB ครับ สายให้ความยาวมา 2.2 เมตรนั่นเอง ในส่วนของตัวนี้นะครับก็จะเป็น QR code แล้วก็การรับรองปฏิบัติการเนี่ยก็รับรองได้ทุก Windows ครับ หายห่วงรวมถึง Support Mac OS X ครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเพจ Official ครับของทาง Signo นะครับ Facebook นะครับ Signo Thailand นั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวทีนี้มาดูกันครับว่าอุปกรณ์ในกล่องจะมีอะไรกันบ้างครับ อุปกรณ์ในกล่องก็จะมี ใบรับประกันสินค้านะครับ ในส่วนของ Signo Pro Series นะครับ จะรับประกันอยู่ที่ 1 ปีนั่นเองนะครับ เพื่อนๆก็ ลอง ดูเงื่อนไขในการรับประกันสินค้านะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วก็อีกใบนึงก็เขียนส่งกลับไปนะครับ ไปหย่อนที่ตู้ไปรษณีย์ได้เลยนะครับผม ประมาณนี้ 1 ใบ ตัวหูฟังครับ 1 อันครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมในกล่องก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวหูฟังกันครับ สำหรับในส่วนของตัวหูฟังนั้นก็จะมาในโทนสีดำครับวัสดุจะเป็นพลาสติก ABS โครงด้านบนจะเป็นโครงเหล็กหุ้มด้วย PVC หรือว่ายางนะครับ ที่ปรับระดับศีรษะด้านบนและเอียคัพทั้งสองด้านนั้นจะเป็นฟองน้ำหุ้มด้วยหนัง PU ครับแล้วก็ในส่วนของรูปทรงการดีไซน์เนี่ย เมื่อดูแบบแรกนะครับให้อารมณ์เหมือนกับว่ามันจะเป็นวัสดุชิ้นส่วนหนึ่งในตัวหูฟังด้านในนะครับเขาเรียกว่าไดอะแฟมนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็ดูแล้ว เป็นการดีไซน์ที่เอาชิ้นส่วนของตัวหูฟังเนี่ยมาเป็นดีไซน์นะครับผมก็ถือว่าแปลกตาไปแบบนึงนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวทีนี้เรามาดูด้านซ้ายกันครับอันนี้ก็จะเป็นด้านซ้ายนะครับ ผิวสัมผัสตรงนี้นะครับมันจะเป็นสีดำออกดำด้านนะครับ แล้วก็ถัดลงมาครับเนี่ยครับตรงนี้ครับ มันจะเป็นขีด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 โดยรอบนะครับ ก็เพื่อทำให้ตัวหูฟังนั้นดูมีมิตินะครับมีความสวยงามแล้วก็ถัดลงมานะครับจะเป็นวงสีขาวนะครับสีขาวขุ่นทำออกมาเพื่อให้ไฟลอดครับตรงกลางจะเป็นสีดำเงาครับก็จะมีนูนๆนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วก็มีชื่อ Signo ครับ ในส่วนของก้านไม้นะครับจะเป็นแบบก้านยาวนะครับแล้วก็ ก้านเนี่ยค่อนข้างหนานะครับสามารถบิดงอได้นะครับแต่ว่าไม่สามารถพับเก็บได้นะครับผมส่วนตรงนี้ก็จะเป็นปลายไม้นะครับซึ่งในรุ่นนี้เนี่ยเขาจะไม่มีฟองน้ำกันลมมาให้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยอันนี้เป็นรูรับเสียงของไมโครโฟนนั่นเองนะครับ ในส่วนของด้านหลังด้านซ้ายนะครับตรงเสียงดังนี้จะเป็นการปรับ volume ครับเพิ่มเสียงลดเสียงนั่นเองนะครับผม ก็ไม่มีอะไรนะครับสำหรับด้านซ้าย ด้านในของตัว A ครับนะครับก็จะเป็นเหมือนผ้า สักหลาดนะครับ บุด้านในแล้วก็ตัว A ครับเนี่ยค่อนข้างหนาและนุ่มครับ ประมาณนี้เลย มาที่ด้านขวาครับในส่วนของด้านขวานั้นก็ไม่มีอะไรครับ ด้านนอกจะเป็นสีดำครับแล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็น ลวดลายนะครับผมแล้วก็สีขาวขุ่นทำออกมาเพื่อให้ไฟลอดและตรงกลางก็เป็นสีดำเงาครับเป็นนูนๆแล้วก็มีชื่อ Signo ครับประมาณนี้ ในสองด้านขวานะครับผมด้านใน ก็เหมือนกับด้านซ้ายครับไม่มีอะไรมากมายนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านบนนะครับตรงนี้ก็เขาทำเป็นเรียบๆเลยครับ นะครับดูแล้วมีความ เรียบหรูนะครับประมาณนี้ ตัวหูฟังนั้นสามารถบิดงอได้ครับ มีความคงทนแข็งแรงนะครับเช่นเคยนะครับผม แล้วก็การปรับระดับศีรษะเนี่ยก็ต้องบอกว่าทำได้ง่ายครับเพียงเราแค่ใส่เข้าไปครับมันจะเป็นการปรับแบบออโต้นะครับเราไม่ต้องไปปรับซ้ายปรับขวาอะไรให้มันยุ่งยากนะครับประมาณนี้ ด้านซ้ายก็เขาก็จะมีเขียนว่า L นะครับด้านขวาก็ R ครับไม่มีการใส่ผิดแน่นอนนะครับผมประมาณนี้เลย แล้วก็ในส่วนของ สาย สายนั้นให้ความยาวมา 2.2 เมตรนะครับ แล้วก็ลักษณะของสายเนี่ยดูเหมือนจะเป็นสายผ้าหรือว่าเป็นสาย อะไรสักอย่างเดี๋ยวสักครู่นะครับ เนี่ยครับสายจะเป็นแบบประมาณนี้นะครับ สายค่อนข้างหนาเลยนะครับผม สายให้ความยาวมา 2.2 เมตร เชื่อมต่อด้วยพอร์ต USB Plug and Play เสียบแล้วใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องลง driver อะไรมันยุ่งยากนะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมจะทำการเสียบไฟนะครับ ดูว่าไฟนั้นจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับก็ได้ทำการเสียบไฟเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไฟก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับ กล้องโฟกัสก่อนนะครับ เป็นไฟหน้าตาแบบนี้เลย ก็จะเป็น red green blue นะครับผม ซึ่งในส่วนของไฟเนี่ยเขาตั้งค่ามาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับ เราไม่สามารถปรับเปลี่ยนหรือว่าปิดเปิดไฟได้นะครับ ไฟจะติดอย่างนี้อยู่ตลอดนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือด้านซ้ายนะครับผม ไฟค่อนข้างสว่างนะครับผม ต่อมาด้านขวามือกันบ้างครับ ไฟก็จะเป็นแบบนี้ครับผม เดี๋ยวทีนี้นะครับ ผมจะลองใช้งานดูนะครับว่าจะเป็นยังไงครับ สำหรับในส่วนนี้ผมจะทำการใส่หูฟังแล้วลองหันซ้ายหันขวาให้ดูนะครับ ว่า ในลักษณะของทรงใส่หูฟังเนี่ยจะเป็นประมาณไหนนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการใส่นะครับแล้วรู้สึกค่อนข้างที่จะกระชับหูนะครับ ไม่รู้สึกบีบหูแต่อย่างใดนะก็เดี๋ยวจะลองหันซ้ายหันขวานะครับ หันขวา หันซ้าย ไฟก็จะเป็นประมาณนี้นะแล้วก็ทรงของการใส่หูฟังก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับผมประมาณนี้เลย หลังจากที่เราได้ทำการเสียบสาย USB เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วถ้าหากว่าเสียงจากหูฟังของเพื่อนยังไม่ออกเนี่ย ให้เรามาดูส่วนของ Setting ครับ มาที่หน้า Desktop ครับ แล้วเลื่อนเมาส์ลงมานะครับ ที่ด้านล่างขวาครับ ในส่วนของรูปลำโพงนะครับ กดคลิกขวานะครับ เลือกในส่วนของ Open Sound Setting ครับผม เมื่อกดเข้ามานะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของ Sound นะครับ ในส่วนของ Output เนี่ย ให้เราเลือก Speaker USB Audio Device นะครับ อันนี้ก็จะเป็นระดับเสียงอยู่ที่ 100 ในส่วนของ Input เนี่ย ในส่วนของไมโครโฟน ให้เราปรับที่ไมโครโฟน USB Audio Device นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Device Property นะครับ ผมกดเข้ามา ตอนนี้นะครับ ระดับเสียงของไมโครโฟน HP833 BAZZLE นะครับ ก็จะอยู่ที่ 80% ครับ Hello Test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Hello Test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมาผมจะปรับมาระดับเสียงที่ 90% ครับ Hello Test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Hello Test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมาจะปรับที่ระดับ 100% ครับ Hello Test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Hello Test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ เดี๋ยวขอปรับเสียงลดลงก่อนครับ ที่ระดับ 80 นะครับ ในส่วนของ additional device นะครับ ผมก็ลองกดเข้ามาดูนะครับ ระดับเสียงก็ 80% นะครับ แล้วก็ในส่วนของ custom ตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดเรากด AGC เนี่ย เสียงมันก็จะมีความดังขึ้นอีกนะครับลองกดดูนะครับ อันนี้ระดับเสียงที่ 80% นะครับ กดโอเค Hello Test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เสียงมันค่อนข้างดังนะครับ ขออภัยด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเปิดเสียงระดับที่ ปิดก่อน ถ้าเกิดเราเปิดระดับเสียงที่ 100% เนี่ย คงจะแบบดังมากๆเลยนะครับ แต่ว่าเสียง คลื่นมันก็มีเหมือนกันนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ก็ เรื่องเสียงก็ประมาณนี้ครับผม หลังจากที่ได้ใช้งานตัวหูฟังกับการเล่นเกม เสียงแยกซ้าย แยกขวาได้อย่างชัดเจนรวมถึงเก็บรายละเอียดต่างๆได้อย่างครบถ้วนครับ ในส่วนของการดูหนังฟังเพลง เสียงจะออกไปในทางกลางๆ จะมีแหลมบ้าง ต่ำบ้าง ในบางจังหวะของไฟล์เพลงและไฟล์หนังนั้นๆครับ ด้วยความที่ว่าหูฟังตัวนี้เสียงมันจะออกกลางๆ แต่ก็รับรู้ได้ถึงความมีมิติในระดับหนึ่งครับ อาจจะเป็นเพราะว่าหูฟังตัวนี้เป็นแบบ 7.1 แบบจำลองครับ เป็นแบบ virtual นะครับ แล้วก็ ในบางฉากบางตอนที่แบบมีระเบิดตูมตามเงี้ย ก็สามารถรับรู้ได้ถึง แรงเบสได้ประมาณนึงนะครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่สุดนะครับผม ประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของไมโครโฟนจากที่ผมก็ได้ test ไปก็เสียงเป็นแบบนั้นเลยครับผม เสียง ก็ถือว่า ไมค์ดังพอสมควรนะครับ ก็ประมาณนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหูฟัง gaming รุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง Signo Pro Series HP833 BAZZLE 7.1 Surround Sound Gaming Headphone ก็เป็นหูฟังที่จะเน้นในเรื่องของความคุ้มค่าประหยัดราคาจับต้องได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานเนี่ยก็ต้องบอกว่าใช้งานง่ายครับ เพียงแค่เพื่อนซื้อมาแกะกล่อง เสียบสาย USB ก็สามารถใช้งานได้ทันที ไม่ต้องลง driver อะไรให้มันยุ่งยากนะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับ ราคาจะอยู่ที่ 450 บาทครับ ถือว่าเป็นราคาที่ น่ารักน่ารักอีกหนึ่งตัวเลยนะครับผม ก็ วิธีการสั่งซื้อนะครับ เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Official ของทาง Signo นะครับ www.facebook.com/signotechnology หรือจะพิมพ์ค้นหาคำว่า Signo Thailand ก็ได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการสั่งซื้อสินค้า ติดตามสินค้าใหม่ๆ หรือติดปัญหาการใช้งานใดๆนะครับ ก็สามารถ inbox สอบถามไปที่เพจได้เลยนะครับ ก็จะมีแอดมินคอยตอบอยู่ครับ นึกถึงอุปกรณ์ gaming gear ราคาจับต้องได้ต้อง Signo Pro Series เจ้าของเดียวกับ Signo eSport สั่งซื้อง่าย ส่งไว คุ้มค่าแน่นอนครับ ตามช่องทางอื่นๆนะครับ ก็มีวางขายครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ ก็สามารถเลือกซื้อได้หลายช่องทางครับผม หรือจะเป็นร้านค้า accessory เกี่ยวกับอุปกรณ์คอมนะครับ ก็มีวางขายหาซื้อได้ไม่ยากครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณทาง Signo Thailand นะครับ ที่ได้ทำการจัดส่งหูฟัง gaming รุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง Signo Pro-Series HP833 BAZZLE มาให้ได้ทำการรีวิว ก็ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ารีวิวผิดพลาดประการใด ขาดตกบกพร่องประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ